จะตาร์ทแล้วเหรอ5คน ไหนนี้5คนเนี่ยนะ โอ้ยขอโทษ โอ้ย เอ๊ะ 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 ไม่ได้เล่นนานเหรอวะ Too slow โอเค อย่าฆ่ากูสีเหลือง นั่นไงสัตว์เอ้ย สีเหลืองกับสีขาวสีดำ so blue แน่นอน หาความมันได้จากไหนวะเกมแบบนี้ สีขาวลูกเอ้ย ช่วยแบบ คนเยอะกว่านี้ได้ไหม เดี๋ยวนะ10คน imposter คนเดียว โอ้โห แล้ววิ่งอย่างเร็วจีนี่คือโหมดอะไรของเขานะครับ Crewmate Vision 3 Layer Speed 2 Imposter หนานี่ ไปมีวะ กูดาวเท่าไหร่เนี่ย What the fuck มีเราคนเดียวที่เป็น imposter ชิบหายแล้วต้องฆ่าทั้ง8คนเนี่ยนะ ปิดไมค์ก็จบไปเลยเขาคุยกันเรื่อง ซีรีส์ บอกว่าอะไร ฉันดูแกอยู่สีฟ้า อะไรวะ อะไรกันวะเนี่ยออกกันรายการ โหวตกู2คนด้วยนะ The fuck ไปไหนแล้ว วิ่งเร็วไปวะ ดำขาว เหลืองนะครับ Where enough? อเล็กซิสคืออะไร เรียกตัวเอง <laughs> แล้วแม่งโหวตใครวะน่ะ Black Black ได้ไงอ่ะ เรียบร้อยแบล็กไป <laughs> ใครมันโหวตกูไว้เสร็จ
อะอย่างเงี้ยเออ
อะไรเรียกใครเรียกกู
เหี้ย ไม่มีใครเรียกเลยเลย
กูเนี่ยแหละเรียกมึงไงเหี้ย
เออ ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ปิดไมค์ทำไม
ต้องปิดไมค์อยู่แล้ว
เอ้ย มาปิดมงปิดไมค์เวลานี้มันต้องรู้ระยะดิวะ
ไม่รู้ระยะครับ
ไม่รู้ระยะเอา อะไรเนี่ยอารมณ์ไหนมาเล่น Among Us วะนะ
สีฟ้าอยู่ในห้องนี้คนเดียว
เล่นคนเดียวฮาวะ
ไม่หา
เรียบร้อยจบ จะแวะมาบอกว่า
ตอนนี้ที่จีนเขา กำลังมีดราม่าเรื่องหนึ่งเว้ย
อะไร
เน็ก รู้จักเน็กต้องเคยเห็นอะดาราจีนคนเนี้ยเคยไปเล่นแบบหนังฮอลลีวูดมาละ ที่เล่นเรื่องที่เล่น Rush Hour 2เป็นตัวร้ายอะที่เป็นผู้หญิงอะ นึกออกไหม
โอ้นึกหน้าไม่ออกละ
ชื่อจางจื้ออีอะ
เข้าไปไหนกันหมดวะ
ไม่รู้จัก
นั่นแหละคือพอยก็คือ นางก็แบบมีอายุแล้วอะแล้วแบบว่าหนังจีนก็แบบชอบแบบ เหมือนเอาคนดังมาเล่นเป็นนางเอกอย่างเงี้ยแล้วแบบชื่อตัวละครอายุ15
ฮะ
ตัวละครอายุ15แล้วก็เอานางมาเล่นเป็นเด็กอายุ 15
ชิบหายละ
What the fuck
White where
เออคนที่นู่นเขาก็เลยดราม่าแบบว่า คือบางทีมันไม่ไหวเนี่ยก็ปล่อยได้แล้ว
เดี๋ยวนะ คนไหนวะ
Rush Hour 2อ่ะ ที่เล่นเป็นตัวร้ายอ่ะ
อ๋อ รู้แล้ว
เออ
ก็คือจางซี่ยี่นั่นเอง
ถูกต้อง
จางจื้ออีกูก็งง
มาเล่น มาเล่นเป็นนางเอกแล้วก็อายุ15
<laughs> ก็สมควรโดนแล้วล่ะ
ไปห้องแอดมิน มันก็โหวตซะไวใช่ เรียบร้อยอาริกาโตไซมัส
จะบอกทุกคนว่าจะเจอกันใน
อันนี้คือ
Channel Destination ได้นะครับกำลังซื้อ Dismantle มา stream นะครับผม
Dismantle มาสตรีมคืออะไรวะ
กูจะดึงคนดูของกูคืน Channel กูนะครับ
เฮ้ยสุดยอดจริงๆคุณอัดหมีนะครับผม
<laughs> อะไรนะ
คุณอัดหมีนะครับผม
นี่ไม่ให้คืนแล้วด้วยสัตว์ <laughs> ให้คืนแล้วด้วยเหี้ย
นี่คืออะไร <laughs> พูดถึงอีกคนเนอะพูดถึงอีกคน